สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องของฟืนไฟ ใครว่าไม่สำคัญ เทศบาลตำบล Rawai เล็งเห็นถึงความปลอดภัยด้านนี้เป็นอย่างดีค่ะ จึงได้เกิดโครงการฝึกอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้นขึ้นที่โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ Hello everyone, about fire, who said it's not important? Rawai Subdistrict Municipality sees this aspect of safety very well. Therefore, a basic fire prevention and suppression training project was born at Wat Sawang Arom School.
ครับวันนี้ทางเทศบาลตำบล Rawai นะครับ ก็ได้จัดโครงการป้องกันและระงับอัคคีภัยนะครับ ให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ของโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ก็เพื่อที่จะนำความรู้นะครับ จากการที่เหตุเพลิงไหม้หรือว่าอัคคีภัยต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นต่อหน้านะครับ ได้นำความรู้ต่างๆ ที่ได้รับการฝึกอบรมมานะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เชิญพิธีกรที่ชำนาญเกี่ยวกับการระงับและป้องกันอัคคีภัยมาเป็นวิทยากรนะครับนำความรู้ต่างๆ ให้กับนักเรียนนักศึกษาของโรงเรียน Rawai นะครับ ซึ่งโครงการนี้เราก็จะจัดเป็นทุกปีนะครับ และก็จะจัดเป็นประจำนะครับ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กนักเรียนบ้างประชาชนบ้างนะครับ ซึ่งเราก็จะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ในตำบล Rawai ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเกิดไฟไหม้ในครัวหรือว่าจะเกิดจากถังแก๊สนี้เราต้องทำยังไงนะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรเราต้องทำยังไงนะครับ เพื่อป้องกันจากจุดเริ่มต้นก่อน เพื่อที่จะไม่ลุกลามให้เกิดความเสียหายมากขึ้นครับ
From the interview with Mr. Nikorn Papakit Yosapat, Deputy Mayor of Rawai Subdistrict, received information that Rawai Subdistrict Municipality organized a training project on basic fire prevention and suppression, fiscal year 2024, to create knowledge understanding firefighting, fire evacuation skills, effective reporting of fire suppression according to basic fire prevention and suppression principles at Wat Sawang Arom School, Rawai Subdistrict, Muang District, Phuket Province. Those who participate in the training as youths can further develop the knowledge gained and share it with their parents as well. สำหรับการจัดโครงการฝึกอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น ประจำปีงบประมาณ 2567 ในครั้งนี้นอกเหนือจากเยาวชนในพื้นที่จะได้เรียนรู้การเอาตัวรอดหากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นแล้ว วิทยากรที่ทำหน้าที่ให้ความรู้ก็เป็นบุคคลที่มากประสบการณ์อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่จัดโดยเทศบาลตำบลราไวย์ส่งมอบให้ประชาชนในพื้นที่นะคะ For organizing basic fire prevention and suppression training projects, fiscal year 2024. This time, in addition to youth in the area will learn how to survive if an unexpected event occurs. The lecturers who are responsible for providing knowledge are also very experienced people. This is another good project organized by the Rawai Subdistrict Municipality to deliver to the people in the area.